ออกกระซุ่ม
ตะพองตะพอง มาแม่มาแม่
เรียบร้อย
ตะเภาตะเภามาแม่ตะเภามาแม่ ตะเภามาเออผู้เฒ่าผู้โอเดี๋ยวมาเนาะมาแม่ เออบางอย่างนี่ทำงานให้ซื้อได้บัดนี้ถ้าที่ผู้เฒ่าได้บัดนี้คารวะได้บัดนี้
อ่ะ
ว่า
เจ้า
เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าเด้อ เขาจะคารวะต้องต้องให้มันเรียบร้อย
ทุกคน พนมมือญาติพี่น้องทุกท่านทุกคนสาธุนะโมตัสสะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภะคะวะโตสัมมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เออใจเย็นใจเย็น ข้า
สาธุพุทธบูชาธรรมบูชาบูชาตังฆบูชาบูชาอีมังทีขังพหุบุพังทิเนตตวาดุกบโกพิรุโปมหาปัญโยตาลิโตวิจิกาตยังอหังบูชามากายเยนวาจายาวเจตัสสวะ พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายัง พุทโธปฏิคันหาตุอาจายันตังกลันตะเลสังวลิตุงวะพุทเท กายเยนวาจายาวเจตัสสวะ ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายังธัมโมปฏิคันหาตุอาจายันตัง ตะเลสังวลิตุงวะธัมเม กายเยนวาจายาวเจตัสสวะ สังเกกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุอาจายันตังกลันตะเลสังวลิตุงวสังเก
วันนี้ญาติโยม รับพร จากน้ำได้โยมเด้อ ต่อไปพระสงฆ์ ก็ได้ให้พรเป็นภาษาบาลี ตั้งใจ ยะตาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวันตันโตสัมภโรโค เวนัสตุมาเตภวะวันตรายโยสุเข เทคายโยโกภวะอภิวันนาสิเร สเตจังบุญ ปัจจายโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายากุณุตตราอาจาริโยปะกาลาจมาตาปิตาจยะกาปิยามะมังตุติโยจันติมาราชากุณวันตานาราปิจาปมะมาราชอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมมิตามนุสสจมัจจนาเวริกาปิจสัพเพสัตตาสุขิโหตุปุญญานิปกตานิเมสุขังยติเวตังเดโตเกปังปะเปตโวมาตาอิเมนาปุญญกัมเมนะอิมินาอุติเสนาจักิปะหังสุลเพเทวาจันตุปทานาเจตนังอิตันตาเนหินาธัมมายวันนิพพานาโตมังมานาสันโตสัพพตาเยวายตาจโตภเวภเวอุตุติตังสติปัญญาสันเลโควิริยามินามาราระปันโตโนกาสังกตุจาวิริยสุเมพุทธานิปาวะโลนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจัสสังโฆนาโทตโรมะมังเตโตตัมมานุภาเวนะมาโรกาสังลปันโตมาทุกปัตตาจเนตุกาพยาปัตตาจเนพยาโสกปัตตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนตาวตาจาเพหิสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุเมตตากรุณามุทิตาเว สัพเพสัตตาสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาเวราโหตุสัพเพสัตตาอัปยาปัจจาโหตุสัพเพสัตตาอนิกาโหตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานัง อาลันโต สุขิ สุขิ รัตนัตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัทวา เนกาอันตรายาปิเวนาสันตุอาเสสโตชยเสติธนาราภังโสเทภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวานโนจะโพ คังบุเทจยสวาสตวัสสาจะอายุจะเชวเสเทภวันตุเตภวันตุภาเวนัสตาโสเทภวันตุเตภวตุสั พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต
บ้าน บ้านลองทอนมาแล้ว กับบ้านเดือนี่ก็สิ เพิ่งพาตายอีกนะ พาตายมรณภาพอยู่บ้านโพ อีกรูปหนึ่งเป็นสองร้อยบาททั้งหมดเป็นสี่ร้อยบาท บ้านหนองทอนมาแล้วเหลือบ้านเบิ้น เหลือบ้านเวิร์นปลาเวิร์นสีกับบัตทาเวิร์นสี อีกสี่ร้อย บ้านเดือเข้ากับสี่ร้อย อ่า
เอา เออเอา น้องน้ำมามามามีอะไรมาถวายโอ้ติดตามพระครู สุธรรมมาฮอดพี่บ่นี่น้องน้ำ
กันนะเนี่ยไทยให้นะไหม
เดี๋ยวมาถวายน้ำบ่
อะไร
เอา เอาเอา คณะกรรมการเรามีเจ้าภาพมาถวายน้ำดื่มเด้อเดี๋ยวไปช่วยคนไหนมาถวายเครื่องดื่มพระคุณเจ้า
ความ ปลื้มปิติยินดีครับดีใจ ที่พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาร่วมครับร่วมทำบุญในมื้อนี้ครับ ขอบคุณขอบคุณ เพราะว่าบ้านเบิร์น บ้านน้องทอนครับบ้านของนาง บ้าน ครับ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้าร่วมทำบุญในมื้อนี้ครับ ผมกับพ่อพี่ เรื่องอะไรครับ ขอบคุณขอบคุณขอให้พ่อพี่น้อง ได้ครับร่วมรับประทานอาหารนะครับเด้อขาดตัวบกพร่องอย่างผมขออภัยนะพี่ครับ ครับแต่แค่นี้แหละครับไม่มีอะไรครับเอาเป็นพ่อพวกเอง
อ่า เอา อ่า ครับผมมีอย่างเนาะครับเนาะคุณยายเนาะอ่า เอา อ่า ครับผมมีอย่างเนาะครับเนาะคุณยายเนาะ เอาเอารวมบัดนี้รวมรวมให้ผมเนี่ยเจ้าภาพบัดนี้เจ้าภาพได้เท่าไหร่เจ้าภาพ เออเจ้าภาพ
ฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างกันบ้านเดื่อด้วยนะครับขอบคุณครับ